เอาภาพไปบรรยากาศของการท่องเที่ยวกันต่อค่ะ ไปเบิงการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไทรทองตอนนี้คึกคัก โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวไปเบิงดอกกระเจียวเป็นจำนวนมากค่ะ
ป๊าด
เจ้าสะออนหยัง
สะออนข่าว
ติ
คันบ่แม่นบ้านผอ.
สะออนคน
บ่ได้ดอกออกดูปานนี้เด้อนี่
อุ๊ย อย่าว่าจังซั่นเพิ่นดีเพิ่นข่าวหลาย ช่วงนี้เป็นเทศกาลของเพิ่นนะคะ นี่คือทุ่งบัวสวรรค์หรือทุ่งดอกกระเจียว
<chuckles> ครับ
มีแห่งเดียวในประเทศค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรทองในพื้นที่ของอำเภอหนองบัวละเวอำเภอเทพสถิตอำเภอภักดีชุมพล
อืม
และอำเภอหนองบัวแดง
คือ อันนี้ถามแบบบ่รู้เนาะ
ค่ะ
คือดอกกระเจียวซุมเราเห็นนี่คือเก็บบ่ได้แม่นบ่
หมายถึงบ่ได้มันเป็นพื้นที่อุทยาน
อ๋อ
ค่ะเฮ็ดก็เก็บบ่ได้
ได้เบิ่งซื่อๆ
ค่ะ เบิงไปชมความงามนี่ไปสูดอากาศคือเล่านี่แล้วไปแล้วโอ้อากาศดีจังเลยแล้วว่ะ
อืม
มองอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมองนี่ค่ะกะอยู่บ่ไกลจากอุ้ยคือหลายค่ะเถอะ
งามอีหลี สะออน
ปีนี้คือออกดอกบานสะพรั่ง เอาต้องฟ้าวไปเที่ยวนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อันนี้ก็คือมีดอกกระเจียวคือกันปีนี้หลายหลายมากๆนะคะ
เยอะซั่นดอก
ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ
อ
นอกืจากนี้ค่ะก็ยังมีความพิเศษให้เลือกชมได้สองสี
ม
เจ้าเห็นสีอย่างแนวหัน
สีขาวกับสีแดงติ
เอ้ยเจ้าเก่งมากเลยสีม่วงอมชมพู
เอาตาก็บ่ได้บอดสีเนาะฮึ ห่วย
<laughs> และดอกกระเจียวสีขาวนะคะ
อา
มีซื้อความเด้ม่วงอมชมพูคือดอกบัวสวรรค์
ว้าว
สีขาวคือดอกบัวเทพอักษร เส้นทางเดินเพิ่นกับแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะเดินชมสะดวกง่ายผ่านป่าเต็งลังสลับกับจุดชมวิวไปแวะถ่ายรูปเช็คอินกันได้ค่ะ
อืม ครับ อืม ผาเต็งรัง ผาเต็งรัง
ฮะ
ป่าเต็งรัง
อืม
ป่าโตด ป่ายักษ์
<laughs> ป่าเต็งรัง
เออ
โอ้อยากไปนอนถ่ายรูปอยู่กลางทุ่งหญ้าเด้
นักท่อง โอ๊ย อย่าสิไปหานั่นน่ะหนอนเจาะตาเจ้าเดะ
<laughs>
ในพื้นที่ของนี่ก็ยังมี อุทยานแห่งชาตินี่ก็ยังมีแนวงามๆอยู่บ่ว่าสิเป็นน้ำตกไทรทองนะครับ
ค่ะ
มีความสวยงามทางธรรมชาติหลายๆอย่างว่าสิเป็นดอกไม้ผีเสื้อนะครับ
อื ม
แล้วก็นี่แหละครับ ความสวยงามต่างๆนี่เขาเอิ้นว่าด้านล่างเป็นแอ่งน้ำกว้างที่คุณสามารถเดินลงไปเล่นได้นะ
ว้าว
ริมแอ่งน้ำมีต้นไทรขึ้นอยู่
อืม
นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าวังไทรเป็นที่มาของชื่อน้ำตกไทรทอง
อืม ค่ะ
เนี่ยผาพอเมืองก็มีอะไรอยู่นั่นนะครับ เป็นผาแนวผาหินยาวประมาณสามกิโลเมตร อยู่ระหว่างเส้นทางไปทุ่งบัวสวรรค์ แล้วก็อีกอันนึงก็คือผาหยังเอา
พายัง
ผาหำหด
ว้าว อยากไปเบิง
อยากไปเบิ่งผาหำหด
ค่ะ
เป็นแนวส่วนของผา อ่าผาพ่อเมืองซึ่งเป็นหนึ่งในสี่จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของอุทยานแห่งชาติไทรทองและก็จุดชมวิวเขาพังเหยนะครับนี่เพิ่นก็บอกว่าตอนนี้คุณชมมาแดงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรทองก็บอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมทุ่งบัวสวรรค์เนี่ย
อืม ค่ะ
เห็นบอกขอยเลยไปทางภาษาชัยภูมิเลยบ่เนี่ยช่วงนี้กำลังงามเด้อคุณนิชา
ค่ะ
บานแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คือเตรียมไว้แล้วล่ะ
เพิ่นนับจั่งใด
หืม
เพิ่นนับจั่งใด
ไก่คาดการ
อ๋อ
ตอนนี้นักกินเนาะอยู่บนเตรียมไว้เบิดแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าต้องซุ่มอย่าไปหาว่าสั่นว่า
เอาไปช่วงหยุดหลายๆมื้อนะคะพี่น้องไปช่วงนี้บานหลายแล้วก็สิร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะคะ
ไปเที่ยวกันได้ อืม แม่นเฮ็ด
สามารถฮะ
ฮือดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวค่ะ
โอ้สะอ่อนเนาะพูดพุ่นได้ไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ งามหลาย